เปลี่ยนหุ่นให้ฟิตลดไขมันง่ายๆ แค่ยืนบนเครื่องสั่น OneTwoFit ครับ สายสุขภาพห้ามพลาดนะครับ สั่นสะเทือน 180 ระดับครับ เบิร์นไขมันได้ไว กระชับทุกสัดส่วนในเครื่องเดียวครับ มีลำโพงบลูทูธให้ฟังเพลงเพลินๆ ระหว่างการออกกำลังกายครับ รับประกัน 12 เดือนนะครับ สั่งเลยหุ่นสวยไม่ต้องรอนะครับ ที่ท่านเห็นนี่ก็คือ OneTwoFit นะครับ เครื่องสั่นสลายไขมันนะครับ OneTwoFit เครื่องสั่นสลายไขมันนะครับ ฟิตหุ่นกระชับทุกสัดส่วนในเครื่องเดียวครับ อยากเผาผลาญไขมันใช่ไหมครับ กระชับสัดส่วนใช่ไหม OneTwoFit เครื่องสั่นสลายไขมันเพื่อช่วยให้คุณมีหุ่นที่ fit and firm ได้ง่ายๆ เพียงวันละไม่กี่นาทีครับ ปรับระดับการสั่นได้ถึง 180 ระดับครับ เลือกความแรงที่เหมาะกับคุณนะครับ เผาผลาญไขมันได้เร็วนะครับ ด้วยระบบสั่นสะเทือนที่ช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานเต็มที่ครับ มีลำโพงบลูทูธในตัวฟังเพลงโปรดเพิ่มความสนุกขณะออกกำลังกายนะครับ สายแรงต้านที่จับเสริมให้คุณบริหารแขนหน้าท้องและขาได้อย่างเต็มที่ครับ รองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัม พร้อมมอเตอร์กำลังสูง 200 วัตต์ครับท่านครับ หน้าจอ LCD ครับ บวกกับรีโมทคอนโทรลใช้งานสะดวกควบคุมได้ง่ายนะครับ ครบทุกฟังก์ชันนะครับ ไม่ต้องออกไปฟิตเนสก็มีหุ่นสวยสุขภาพดีได้จากที่บ้าน รับประกันยาวนาน 12 เดือนนะครับ สั่งเลยนะครับ เปลี่ยนรูปร่างของคุณให้ดูดีตั้งแต่วันนี้ครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว